Hello ก่อนสวัสดีครับคุณกำลังรับชม Future Channel นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ เป็น Minecraft โคโลนะฮะเซิร์ฟของคุณคนนี้นะฮะเขาเป็นอันนี้นะฮะ เป็นเจ้าของที่นี่นะฮะ โดยที่นี่เนี่ย เดี๋ยว ใครทักเฟซมา แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอ้เหตุผลกันเยอะๆนะฮะ เนี่ยโดยเซิร์ฟนะฮะก็จะไม่มีอุ๊ยแอปเปิ้ล เนี่ยเราก็จะมาใส่ อุ๊ยหลุด บ่อยจัง เอาแล้วนะคนเดียวดีกว่านะฮะ โอ้ยเชี่ย จริงๆเนี่ยนะฮะผมก็ไม่ได้จะมาอ่านอันนั้นหรอกโอ้โห ประจานเซิร์ฟนะฮะไม่ได้ประจานนะ วันนี้เนี่ยนะฮะ เราจะมา รีวิว Minecraft กันนะฮะ ซึ่งแต่ก่อนที่ผมจะรีวิวเนี่ยนะฮะ คือว่าผมเนี่ยนะ จะเปลี่ยนไป game mode กันครับ ผมเนี่ยนะฮะตอนนี้นะฮะ น่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อมากเลยนะฮะสำหรับพวกที่ชอบทักมานะฮะ ไม่รู้จะทักมาทำติงอะไรนะฮะ เศษหมู แล้วก็ใส่ อย่าไปไหนสินี่ <coughs> ก็คือว่า ไอเซิร์ฟ HGB เนี่ยนะฮะวันนี้ เราจะมาถ่ายเซิร์ฟ HGB กันนะฮะแต่ว่ามัน fail นะฮะ HGB Channel นะฮะเดี๋ยวจะอิงเรียงไว้ด้านล่างเลยนะฮะ เดี๋ยวผมคีหมูเล่นก่อนนะฮะ เซิร์ฟ HGB เนี่ยนะฮะได้ข่าวว่าหลุดบ่อยมากนะฮะก็ขอถ้าแอดมินดูคลิปนี้นะฮะก็ขอให้ ปรับกันด้วยนะฮะ คนเล่นนะครับหลุดบ่อยมากฮะ ดูเล่นทีไรฮะหลุดทุกทีฮะเข้ามาทีไรหลุดทุกทีฮะ เนี่ยเรามาดูโกเลมของเรากันดีกว่า เราจะมาฆ่าโกเลมเอ้า เราฆ่าด้วยมือเปล่าก็ได้วะ ทำอะไรเราเปล่าไม่ทำก็ฆ่า อย่าโกเลมต้องตาย นะโอ้ ตายแล้ว drop iron มา4 อัน ถ้าเรามาจุดด้วยนะ เอา ไปไหนแล้ววันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟ HGB กันนะ fail อ่ะนะฮะ fail นะ ก็ขอ bye ฮะ fail นะ น่าเสียหน้าเลยฮะ โถแก้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ